โอเคครับผมสวัสดีทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่กับ เกมเดิมเกมดีมีคุณภาพคับแก้วอีกแล้วครับผมนั่นก็คือเกม LOL Wild Rift นั่นเองนะครับโอเควันนี้ตัวที่ผมจะมาเล่นนี่ก็คือ ตัวที่ชื่อว่าไคสะนะเป็นแชมเปี้ยนสาย เอ ดี ซี ซึ่งไม่ต้องห่วงครับผมเมื่อมาอยู่ในในมือผมยังไงผมก็จัด skin แน่นอนครับผมก็เป็นกับ skin เค ดี เอ โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นใครสายหรือว่าใครจะซวยที่จะมาอยู่ทีมผมกันนั่นเอง เราไปดูกันดีกว่า โอ้ยโอ้โหใจเย็นดีโอ้โหใจเย็นคุยกันได้เอาโดนฮุกอีกโอ้โหกลับมาก่อนคุยกันก่อนยังไม่มี damage เลยของก็ยังไม่มาทำไมทำแบบนั้นล่ะกลับมาก่อนกลับมาก่อน
Nope.
รู้สึกผมจะดูโอกับพี่วัวสายบวกแล้ววะ โอ้โหนักเลงนักเลงนักเลงน่าดูนะคนนี้ โอ้โห ผมนี่จี๊ดใจเลยว่ะผมหลบได้แล้วก็ ดันไปฮุกโดนพี่วัวที่เดินไม่รู้อีโนอีเน่ เฮ้ยโอ้โหพี่วัวพี่วัวต้องเบานิดนึงนะครับพี่วัว
Nope.
พี่วัวผมแบบช่วยพี่ไม่ได้จริงๆอ่ะถ้าพี่เข้าไปอยู่อย่างนั้นอ่ะพี่วัว พี่ต้องเบานิดนึงนะเผาๆบ้าง เอ้ยพี่วัว พี่วัวใจเย็นๆ พี่วัวแม่งนักรบของจริงว่ะแม่งนักรบจากไหนวะน่ะ โอ้โหตีไม่เข้าเลยว่ะทำไงดีวะน่ะ โอ้โหแล้วดาเวนก็ออกก่อเกิดก่อนเลย เบาได้เบานะเอาจริงๆ เฮ้ยต้องบวกแล้วมั้งมาขนาดเนี้ยมาดิครับก็มาดิครับผมเยอะกว่าก็มาดิครับ โอ้โห มาดิเอาดิเอาดิ เหมือน โอ้โหทำไมเป็นกูเล่า เฮ้ยมันจะเอามังกรเหรอ พี่วัวใจเย็นๆนะพี่ผมขอฟาร์มชุดนี้ก่อนเดี๋ยวผมตามไป เฮ้ยพี่วัวเปิดได้เปล่า พี่วัวเปิดได้เปล่า ได้ดิน้องโอ้โหเป็นไง โอ้โหจัดไปอืมสวยงามมากๆครับผมไม่มีภาพอะไรที่สวยงามไปกว่านี้อีกแล้ว โอ้หนึ่งต่อสามหนึ่งต่อสองมันจะสู้ได้ยังไง โอ้โหมาดิมาดิเกือบตายว่ะ ทวิตเฟสมาช่วยหน่อย โอ้โหฟิกหนีไปแล้วว่ะ โอ้น่าจะไปเติม damage ให้เขานิดนึงอาจจะได้ตะกี้ ผมดูไร้ประโยชน์ยังไงไม่รู้ว่ะ ดูแบบเป็น เอ ดี ซี ที่ไม่มี damage อะ เอ้าโอ้โหอะไรครับผมผมแจมคลิปพี่ชุดเดียวพี่ต้องถึงกับ ทำเครื่องหมายอัศเจรีบนหัวใส่ผมเลยเหรอ ผมขอโทษก็ได้นะครับพี่โอ้โห พี่พี่ตามพี่ตามมาเลยเหรอ เอ้ยเราทีมเดียวกันนะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มหน้ามนรูปหล่อใจเย็น โอ้โหให้เกียรติ skin ผมหน่อยนะครับ โอเคตอนนี้ขอฟาร์มเรื่อยๆก่อนละกันนะเพราะว่าก็เอาพอมี item แล้วแหละก็พอบวกได้ โอ้โหเหมือนได้ยินน่ะ พอบวกได้แต่ไม่ได้จะบวกตอนนี้อุ้ยโอ้โห ทีมเราอย่างเก๋าก็มาดิเหมือนเราจะได้เปรียบนะโอ้มาเลยมาดิเอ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 าดิ เอาดิเอ้ยเอ้ยแปลกๆว่ะแปลกๆว่ะเริ่มแปลกๆว่ะขอนี้ก่อน โอ้โหโอเคไม่มีใครสนใจผมแล้วเฮ้ยคามิวโหดเกิน เฮ้ย เอ ดี ซี ใส่ assist ป่ะครับเนี่ย ผม เอ ดี ซี ใส่ assist ป่ะครับเนี่ย งงไปหมดแล้ว อือหือ ผมว่าตอนนี้ผมต้องโฟกัส Objective แล้วว่ะผมต้องเอาป้อมอย่างเดียวแล้วว่ะ ดูจากทรงแล้วไปสายคิวคงไม่ไหวโอ้โหมาเตอร์ย้วยมาอีก อะไรทำอะไรมาเตอร์ย้วย ถ่ายก่อนดีกว่ามั้งเพื่อนมันมาหมดแล้วนะ โอ้โหเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะนี่คิวอีกแล้วว่ะ ไม่มาทำอะไรครับเนี่ยบิดแข็ง เฮ้ยพี่วัว พี่พี่เป็นเลือดนักสู้ของแท้ว่ะผมสู้ฮกพี่เลยว่ะ พี่โหดเกิน อ๋อเป็นกูอีกแล้วอย่านะเรียบร้อยครับผม โอ้หมดทีมปะเนี่ย ผมรู้สึกหดหู่กับการโดนฮุกมากเลยนะเพราะว่าทั้งสองไฟท์ตะเกียคือ จุดกำเนิดคือที่ทีมแพ้เนี่ยมันมาจากผมโดนฮุก เฮ้ยโอ้โหมันยังเอาเฮ้ย เฮ้ยบังกรแดงยังไม่ลดเลยมาเอาไหม มาเปิดได้ไหมครับพี่คามิวโอ้โหก็ต้องได้แล้วแหละแบบนี้มาดิครับ มาดิครับโอ้โหมังกรได้ไหมมังกรได้ไหม มังกรเอ้ยสวยมากครับผมกดสมัยได้แม่นมากเอามาดิก็มาดิก็มาดิไม่ได้กลัวหรอกไม่ได้กลัวนะ เออ มาดิครับไม่ได้กลัวนะ เฮ้ยตอนนี้ความหวังของผมนี่ขึ้นมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ทรงดีมากทรงดีมากเลย เอาสิ่งไม่โดนโอ้โหอะไรโอ้โห ผมคิดโอ้โหบวกไอ้โอ้โหผมคิดว่ามันไม่ต้องมีผมก็ได้มั้งนะ ผม <laughs> ดูดิ คือผมดูจากทรงแล้วไอ้หมูไอ้วัวตัวนี้มันยังคิวเยอะกว่าผมอีก เอ ดี ซี จริงป่าวะเนี่ย ดูดิเล่นกันสนุกเลยดูดิ ผมว่าผมทำตามจุดประสงค์ของเกมให้แล้วกันผมจะตีป้อมให้ตอนนี้ผมจะไม่คิว ดูเขามีความสุขอะดูดิ คิวกันสนุกสนาน โอ้ โอ้โห เอายากว่ะ เอ้ยอยู่หูพี่วัวไปแล้ว เอ้ยผมกำลังไปผมกำลังไป บวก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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหยี่อยู่หลังกูจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยเอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวขอตัวนี้ก่อน โอ้ไม่ไหวว่ะขอฟิกหนีก่อนโอเค โอ้โห skill ว่าวอีกกูอะไรวะเนี่ยโอ้โหผมโคตรไร้ค่าเลยผมรู้สึกว่าตานี้ผมไร้ค่ามากเลย โอ้โหหมด ห้าตัววะ จบได้เลยวะ จบได้เลยวะ เอส ไปแล้ววะ ทำไมจะเอาบารอนกันหรอ
Exploited.
เฮ้ย ทีมผมมันจะโหดหลายเกินไปแล้วมั้งเนี่ยนี่ขนาดไม่มีผมนะเนี่ย คือแบบ นี่ขนาดไม่มีผมนะ ยังโหดร้ายกันขนาดนี้
For a hunt.
เฮ้ยไหวปะน่ะไหวปะน่ะ ไปด้วยดิเฮ้ยใจเย็น โอ้โห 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 ยังผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย skill ยังไม่มี damage อะไรเลย หมดทีมแล้วอะ จบง่ายๆแบบนี้ก็มีด้วยครับผม ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยชนะเลย โอ้ คิดซะว่าเป็นตัวนำโชคอะแมวกวักอะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับผมโอ้สลดใจมากครับผมเกมนี้ เจอกันครับ